สวัสดีทุกคนครับวันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องของการเลือกใช้ไมค์นะครับในการที่จะเอามาทำคลิปวิดีโอใช้ไมค์ต่อโทรศัพท์มือถือนี่แหละนะฮะจากประสบการณ์ที่ผมอยู่ใน การทำคอนเทนต์คลิปวิดีโอมาประมาณ 4-5 ปี ผมก็ผ่านการใช้ไมค์หลายรุ่นหลายยี่ห้อเหลือเกินนะครับใช้จริงๆนะฮะสิ่งที่จะบอกจะเล่าเนี่ยคือประสบการณ์จริงที่เจอมากับตัวเลยไม่ได้ไปฟังคนอื่นเข้ามาก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับกับเพื่อนๆที่ดูกันอยู่แล้วอยากจะทดสอบทดลองนะครับทำคลิปวิดีโอจะทำเล่นๆขำๆไว้ดูเองหรือว่าทำแบบจริงจังเนี่ยนะฮะก็ลองเอาข้อมูลตรงนี้ไปประกอบการตัดสินใจในการเลือกหาซื้อไมค์มาครับ หลักๆประมาณ 90% นะครับผมใช้โทรศัพท์มือถือในการถ่ายงานนะฮะแล้วก็จะมีทั้งงานแบบที่ว่านั่งบรรยายนั่งคุยในแบบนี้แล้วก็เดินไปเดินมาบรรยายแต่นะครับคลิปหลักๆของผมก็จะเป็นในรูปแบบของการพูดการสื่อสารเยอะมากการอธิบายประกอบดังนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ทำคลิปที่ไม่ต้องพูดไม่ต้องเล่านะครับถ่ายถ่ายถ่ายอย่างเดียวแล้วใส่ดนตรีประกอบเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องดูคลิปนี้ก็ได้ไม่น่าจะเป็นประโยชน์นะฮะหรือคนที่แบบว่าถ่าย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 อย่างเดียวแล้วก็ค่อยมาบรรยายเสียงใส่ทีหลังเนี่ยอันนี้ก็คงจะใช้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่ได้แต่พวกที่แบบว่าเดินไปถ่ายไปนั่งไปก็ถ่ายไปคุยไปอย่างเงี้ยอันนี้จำเป็นจริงๆนะครับที่จะต้องเอาประสบการณ์ของผมเนี่ยไปลองปรับใช้กันดูผมใช้ไมค์อยู่2อย่างนะครับ2ประเภทฝั่งซ้ายมือก็คือไมค์สายนะฮะไมค์สายตรงนี้นะครับแล้วก็ฝั่งขวามือเป็นไมค์ไวเลสก็คือไมค์ไร้สายความต่างง่ายๆคร่าวๆก็คือไมค์สายเนี่ยไม่ต้องมี ไฟเลี้ยงไม่ต้องมีถ่านไม่ต้องมีแบตเตอรี่ก็คือเสียบเข้าไปกับตูดโทรศัพท์มือถือเนี่ยแล้วก็พูดได้เลยนะครับทำงานได้ plug and play ประมาณนั้นส่วนขวามือเป็นไมค์ไวเลสนี่อันนี้จะต้องใช้ไฟเลี้ยงครับก็คือจะต้องมีทั้งถ่านบางรุ่นบางยี่ห้อนะถ้าไม่มีก็จะเป็นต้องเป็นแบตเตอรี่อย่างแต่ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ครับก็คือชาร์จทีนึงประมาณ2ชั่วโมงฮะเต็ม ก็จะใช้งานได้ประมาณ 4 5 6 ชั่วโมงแล้วแต่หรือว่าบางรุ่นบางตัวอาจจะเคลมว่าใช้งานได้ถึง10ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะฮะแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่ราคากันเนาะแต่นะครับก็คุณสมบัติมันก็จะแตกต่างกันนะครับรวมถึงรูปแบบลักษณะความคล่องตัวในการใช้งาน ไมค์สายเนี่ยนะครับเขาก็จะต่อตรงเลยนะฮะดังนั้นทุกคนมันก็จะเห็นมันก็จะพลุงพลังนิดนึงในมือผมนี่คือ4เมตรนะฮะ เพราะว่า ระยะทางที่จะต้องใช้เนี่ยอย่างผมนั่งคุยกับเพื่อนๆอยู่นี่ก็คือจากมือถือมาหาผมเนี่ย1เมตร มันก็อยู่ประมาณ1เมตร2เมตรไม่เกินนี้นะฮะแต่ผมก็เลือกเอายาวๆไว้หน่อยเผื่อไว้เผื่อว่าบางทีผมอาจจะต้องนั่งไกลๆหน่อยอะไรเงี้ยนะครับเผื่อไว้ไม่ได้ใช้ก็ดีกว่าเวลาจะใช้แล้วไม่มีใช้ใช่ไหมล่ะ ก็จะเอาไม้สายตรงนี้ไปแต่มันก็จะดูแล้วเก๋ละกาสำหรับบางคนไงทำไมต้องพับต้องม้วนวุ่นวายนะฮะแต่ไมค์ไวเลสก็จะตอบโจทย์พวกที่ชอบความสะดวกง่ายๆนะครับสบายๆพกพาไปไหนมาไหนก็ง่ายไม่ต้องถือระวังแบบนี้ใช่ไหมนะครับใช้ตัวนี้เสียบเข้าไปเลยตัวนี้มันก็สามารถที่จะเสียบเข้าไปแล้วแต่เราจะเลือกนะครับใส่ไว้ในปกกระเป๋าเสื้ออย่างนี้ก็ได้นะครับ ปกเสื้ออย่างนี้ ประมาณนี้ นะครับความสะดวกก็คือตัวนี้กินขาดนะครับแต่นะฮะมันก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของสัญญาณฮะตัวนี้เนี่ยมันใช้สัญญาณ ใช้สัญญาณคลื่นนะครับที่จะส่งเข้าไปเพราะว่ามันจะมีตัวรับตัวส่งใช่ไหมเราพูดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะโผล่ไปหาอีกตัวหนึ่งที่เราไปเสียบไว้กับตูดโทรศัพท์เนี่ย มัน จะไม่ตอบโจทย์ตอนที่ทำงานในที่ที่ว่ามีอะไรกีดขวาง นะครับอย่างเช่นว่าถ่ายในป่าข้างหลังอย่างเงี้ยถ่ายไปปุ๊บเราเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาบางทีสัญญาณมันก็โดนขวางนะครับต้นไม้หรือว่าอะไรมากีดขวางเนี่ยสัญญาณมันก็จะ drop ไป สัญญาณมันก็จะตะกุกตะกักไม่ชัด หรือว่าคนที่มี action หน่อยอย่างเช่นผมเป็นต้นเนี่ยเวลาคุยไปพวกผมก็จะยกไม้ยกมือสวัสดีครับทุกคนดูนั่นดูนี่อะไรเนี่ย มันก็จะมาบังมันทำให้เสียงเนี่ยขาดหายไปบางช่วงดังนั้นถ้าคนที่แบบว่า เจอสิ่งกีดขวางเจออะไรที่ต้องไปถ่ายทำสถานการณ์แบบนี้อันนี้จะสะดวกกว่าไมค์สายสัญญาณนะครับ ระยะทางได้ขนาดไหนนะฮะแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อแต่ตัวนี้ที่อยู่ในมือผมเนี่ยประมาณ 40-50 เมตรได้สบายครับแต่ผมไม่เคยใช้ขนาดนั้นหรอกส่วนมากก็ลองในตอนซื้อมาตอนแรกๆนะฮะแต่หลังๆมาก็ใช้ประมาณ5 เมตรนี่ก็ถือว่าไกลสุดๆแล้วใช่ไหม อันไหนเสียงดีกว่าย่านเสียงดีกว่าผมให้ตัวนี้ฮะประสบการณ์เพราะว่ามันต่อตรงไปมันไม่ต้องอาศัยสัญญาณมันไม่ต้อง มาพึ่งคลื่นพึ่งอะไร ผมก็เลยคิดว่าตัวนี้ต่อตรงเนี่ยย่านเสียงทุ้มกลางแหลมจะมาดีกว่าเสียงจะทุ้มจะโอเคกว่านะฮะแล้วก็ตัวนี้เวลาเอาไปใช้ในที่ประชุมที่ที่คนใช้งานไมค์เหมือนกับพวกเราเยอะๆเนี่ย บางทีสัญญาณมันตีกันนะสัญญาณมันแย่งสัญญาณกันก็จะเจอปัญหาช็อตเจอปัญหามันต่อไป นะครับแต่มันก็ได้ความสะดวกอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ อ่ะสรุปก็คือถ้า ไม่ได้ติดเรื่องของสิ่งกีดขวางนะครับนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยหลักการทำงานของผมนะผมใช้ตัวนี้เป็นหลักเลย แต่ถ้าจะต้องเดินไปคุยไปนะครับถ่ายให้เห็นตัวทั้งหมดเนี่ยตัวนี้ผมเลือกใช้ตัวนี้ฮะถ้าถ่ายเฉพาะครึ่งตัวเนี่ยผมก็จะใช้ตัวนี้ก็ร้อยสายเก็บสายดีๆหน่อย นอกนั้นเองใช่ไหมล่ะแต่ถ้าไปเจอ ตาม ขึ้นป่าขึ้นเขาขึ้นไรหน่อยนะครับก็เลือกนะครับตัวนี้ก็อาจจะตอบโจทย์กันอ่ะทีนี้ยี่ห้อไหนรุ่นไหนที่เคยใช้มาเป็นยังไงกันบ้างนะครับประสบการณ์ตรงผมเริ่มจากไมค์เมื่อ 4-5 ปีก่อนเนี่ยไมค์ no name นะครับ60-70 บาทก็เคยใช้100-200ก็เคยใช้แต่ผมว่ายี่ห้อ Boya เนี่ยผมใช้มา 4-5 รุ่น 4-5 ตัวเป็นอย่างต่ำแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วฮะขายไปหมดแล้วแล้วก็ให้คนอื่นใช้ก็มี เพราะว่าไมค์ Boya เนี่ยเป็นไมค์ที่ ราคาไม่ได้สูงมากมายนะคือราคาระดับกลางๆนะครับเอื้อมถึงอยู่ ก็มีระดับสูงก็มีนะครับระดับตัวละ 4-5 พันก็มีแต่ผมใช้บางตัวก็ตัวละพันกว่าบาทนี่ก็สุดๆเหมือนกันละแต่ก็จำไม่ได้ว่ารุ่นไหนยังไงกันบ้างเนี่ย แต่ Boya เขาก็จะมีคุณภาพเสียงที่อาจจะสู้แบรนด์เนมยี่ห้อดังๆระดับโลกไม่ได้ครับ เขาจะเรื่องของความดังเขาได้แน่ๆฮะก็คือพูดไปเนี่ยดังชัดเจนนะแต่ความทุ้มกลางแหลมนะครับความนุ่มนวลเนี่ยอาจจะแพ้ยี่ห้ออื่นๆผมก็เลยทิ้ง Boya ไปนะครับหลังจากที่ทดลองใช้มาเนี่ย ก็เลยมาลองใช้ของดีอยู่ดูบ้างนะฮะอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงก็ประทับใจในคุณภาพเสียง Saramonic ก็เคยใช้ Rode ก็เคยใช้ แต่นะครับ Saramonic เนี่ยผมประทับใจตรงที่ว่า เสียงใสดีฮะอันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวนะคนอื่นเป็นยังไงไม่ทราบครับ เสียงใสดีเสียงเพราะดี เสียง Saramonic นะเพราะดีแต่ Rode เนี่ยจะได้ความนุ่มนวล ความทุ้มๆนุ่มๆหน่อยผมชอบความนุ่มนวลของ Rode ฮะ แต่สุดท้ายผมก็เลยทิ้ง Saramonic ไปแล้วก็มาใช้ Rode อยู่พักใหญ่ๆเลยฮะแต่ที่ใช้ไปแล้วพัง นะครับใช้ไปแล้วพังเพราะว่าผมทำงานค่อนข้างหนักเกี่ยวกับคลิปเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย 2-3 คลิปเป็นอย่างต่ำ ทำงาน outdoor บางทีเหนื่อยนะครับเจอแดดเจอลมเจอความชื้นเจออะไรเข้าไปเนี่ยก็เลยทำให้ Rode อาจจะพังไป เลยมาชั่งใจดูว่าจะเอายี่ห้อไหนเนี่ยจะกลับไปหา Boya ต่อหรือเปล่าไม่เอานะก็เลยลองมาอยู่ยี่ห้อนี้ว่า Comica เนี่ยราคาก็แพงกว่า Boya ประมาณ2 เท่า 2-3 เท่าเหมือนกันนะครับแต่ก็ถูกกว่า Rode ถูกกว่า Saramonic อยู่ประมาณ 20-30% นะฮะ ก็เลยลองเปิดใจใช้ Comica เหตุการณ์ที่ประทับใจ Comica แล้วก็ใช้ยาวเลยเนี่ย แล้วก็ใช้ไมค์ตัวอื่นด้วยในที่เป็น Comica เนี่ยก็คือมีวันหนึ่งนะผมตอนที่ผมยังพักอาศัยอยู่ที่ชลบุรีเนี่ยผมไปลืมมันไว้วางมันไว้ในหน้าบ้านตากแดดอยู่ประมาณเกือบ1 สัปดาห์ครับ ประมาณ 5-6 วันน่ะ คือ ก็จะเดินทางกลับต่างจังหวัดก็คือมาที่นี่แหละมาที่บ้านเกิดนะฮะนี่พอมาถึงแล้ว ตอนแรกผมเข้าใจว่าผมทำหายที่ไหนนะครับนึกไม่ออกเลยพอกลับไปที่ชลบุรีโอ้พระเจ้าช่วยนะผมไปเห็นมันวางอยู่หน้าบ้านเนี่ยวางอยู่ตรงโต๊ะหน้าบ้านเนี่ยตากแดดอยู่ แบตยังเต็มอยู่เลยฮะชาร์จไว้นะแต่ผมปิดไว้นะไม่รู้ว่าโดนฝนด้วยหรือเปล่าแต่โดนแดดเนี่ยโดนแน่ๆครับตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง4 โมงเย็นเนี่ย ไม่เป็นอะไรฮะทุกคนใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมเปิดปิดติดนะครับไม่มีเสียงรวนไม่มีอะไรเลยนะครับจนถึงทุกวันนี้ก็ล่วงเลยเวลามาประมาณจะ2 ปีแล้วอะโอ้โหซึ้งใจประทับใจใน Comica มาก ก็เลย คิดว่า ยี่ห้อนี้น่าจะตรงโจทย์เราที่สุดถามว่าเสียงดีสู้ Rode ได้ไหมสู้ Saramonic ได้ไหมไม่ได้ฮะ ตัวนี้ก็คือเสียงดังฟังชัดแน่ๆครับแต่เสียงจะออกแนวสักๆดิบๆนิดนึง ตัวนี้นะครับ คนไหนที่เสียงเพราะๆเป็นทุนเดิมแล้วถ้าใช้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่เสียงผมมันไม่เพราะไงเสียงผมสักๆแล้วเจอตัวนี้เข้าไปก็ อาจจะต้องแบบว่าปรับอะไรนิดนึงใช่ไหมครับแต่นะฮะความทนเนี่ยผมว่ากินขาด ทำไมผมถึงเลือกเอาความทนมาเป็นหลักนะเพราะว่าถ้าเสียงเนี่ยมันปรับได้ไงเวลาเราอัดกับแอปกับอะไรเราใช้โปรแกรม แต่งเสียงได้จะเอาทุ้มเอากลางแหลมมาใส่ chorus delay ใส่อะไรเพิ่มเข้าไปได้ทีหลังนะผมก็เลยตัดปัญหาตรงนั้นไปก็เลยว่าอันไหนที่อยู่บ้านสวนอย่างตรงนี้นะฮะลุยแดดลุยฝนลุยอะไรเนี่ยเราทำหลุดทำล่วงมือบ้างเนี่ยนะครับอันไหนมันทนสุดก็คือตัวนี้เนี่ยผมก็เลยเลือกที่ตัวนี้มากกว่าแต่ผมเสียดายมากครับ Rode เนี่ยซื้อมาตั้งเกือบ 3,000 นะครับก็ไมค์ลาวาเลียนะฮะ แต่สุดท้ายผมก็เลยเอาไมค์สายเนี่ยมา mix ครับก็คือ ไมค์เนี่ยใช้เป็นตัวของ Comica นะครับไมค์เนี่ย ไม่กล้าใช้ Rode เดี๋ยวแล้วโกมันพัง แต่สายเอาของ Rode ฮะ mix มันใช้งานด้วยกันได้นะครับทุกคนใช้งานด้วยกันได้แต่ผมก็ไม่ confirm นะครับว่ารุ่นไหนใช้ด้วยกันได้แต่ของผมเนี่ยโชคดีหน่อยว่าสายของผมเนี่ยเป็นสาย Rode นะฮะ แต่ใช้ไมค์เป็นของ Comica ก็เอามาแล้วก็เสียงก็โอเคได้ความนุ่มนวลของ Rode ที่ผมอยากได้นะครับแม้ว่าจะไม่ได้เทียบเคียงตัวไมค์ Rode 100% ก็จริงเนี่ย แต่ก็โอเคใช้ได้นะครับแต่นะเพื่อนๆนะครับก็ลองดูนะฮะว่าการทำงานของคุณเป็นแบบไหน ถ้า เอาประสบการณ์ที่ผมใช้เนี่ยลองไปปรับดูนะฮะว่าคุณจะเลือกความทนหรือว่าความเสียงดียังไงแต่ถ้าคุณอัดงานในห้องอัดห้องที่อยู่บ้านห้องนอนห้องอะไรเงี้ยบางทีก็ไม่จำเป็นต้องใช้ไมค์เหมือนกับผมก็ได้นะครับอาจ built-in ไมค์ในเครื่องก็ได้ก็แล้วแต่นะครับหรืออยากจะซื้อทีนึงดีๆไปเลยเนี่ยก็พิจารณานะครับทั้ง Rode ทั้ง Saramonic หรือว่าจะเป็น Boya ก็ได้หรือว่าจะเป็น Comica ไม่ได้มาขายมาโฆษณาให้เขานะครับ Comica เนี่ยแต่ผมเห็นแบรนด์สินค้าเขาเนี่ยตอนนี้เขาเริ่มที่จะรุกตลาดพวกไมค์เนี่ยเยอะขึ้น แล้วก็มีหลายรุ่นนะครับที่เป็นรุ่นใหม่ๆที่ผมไม่ได้ตามมาเนี่ย ก็น่าจะลองไปใช้ดูอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะลองไปหาข้อมูลดูอาจจะจัดมาสักตัวเพราะว่าหลังๆมาผมทำคลิปเกี่ยวกับพอดแคสต์เนี่ยซะเยอะ นะครับนั่งคุยโทรศัพท์แล้วก็คุยเป็นจัดรายการวิทยุเหมือนดีเจเนี่ยไม่ต้องเห็นหน้าอะไรกันเนี่ยก็อยากจะได้ไมค์ทำนองนั้นอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนโอเคนะครับยาวนิดนึงแต่เป็นประโยชน์แน่ๆนะครับจากประสบการณ์จริงนะครับเรื่องของการทำคลิปทำคอนเทนต์วิดีโอแล้วก็อุปกรณ์ไมค์เนี่ยมันจำเป็นนะเพราะว่าเราคุยเราอะไรกันเยอะในทุกคลิปเราอธิบายเนี่ยความนุ่มความละมุนนะครับการไม่มีเสียงนู่นเสียงนี่แทรกเข้ามาเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่แฟนๆ ของที่ติดตามพวกเราเนี่ยก็ต้องการใช่ไหมแต่พูดไปเนี่ยเสียงนู่นเสียงนี่โผล่เสียงลมเสียงน้อยเสียงรบกวนมาเยอะเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้คุณภาพของเราเนี่ยมัน drop เนื้อหาบางทีเรามันดีแล้วไงแต่มาตายน้ำตื้นไงมาตายเพราะว่าความคมชัดของเสียงนะครับเสียงเรามันไม่โดดเด่นเนี่ยมันก็ถือว่าคลิปนั้นมันก็พังเหมือนกันนะจากที่จะปังนะทุกคนลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีทุกคนนะฮะ